สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนแตกไฟล์กัน โดยใช้แอปเอ่อ อี เอส File Explorer กัน เข้าไปเลย เดี๋ยวจะให้ลิงก์โหลดไปไว้ใต้คลิป ไฟล์ที่เราจะแตกครับ ไฟล์ที่เราเก็บไว้ที่จะแตก ผมเป็นดาวน์โหลดครับ ก็จะแตกไฟล์อะไรครับ อันนี้ผมก็จะแตกไฟล์เอ่อ mod ครับ mod มาครับ อ่านี่ก็ ก็กดค้างไว้ครับ กดค้างไว้แล้วมันก็จะขึ้นขีดถูก แล้วก็เข้าไปตรงเพิ่มเติมครับ แล้วก็กดแตกไฟล์เนี่ย กดตกลง แล้วมันก็จะได้เนี่ยมา กดเข้าไป เนี่ยมันก็แค่เนี่ย แตกไฟล์เสร็จแล้ว ก็ผมก็ ก็โหลดมอดได้แล้ว เห็นไหม จะแตกไฟล์เกมอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่คุณนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ